ผบ.ทร.ชี้ตึกกาสิโนกัมพูชาล้ำแดนบริษัทท่าเส้นต้องรื้อเท่านั้น ผบ.ทร.ระบุตึกกาสิโนกัมพูชาล้ำแดนบริษัทท่าเส้นจังหวัดตราดต้องรื้อเท่านั้น พร้อมย้ำกรณีบ้าน3หลังล้ำแดนบริษัทหนองรีจังหวัดตราดรื้อหมดแล้วเหลือแค่เพิง3หลังพบทหารกัมพูชาเพิ่มกำลังขุดคูเลตอยู่ระหว่างเจรจาให้ย้ายออกตามมาตรการเบาไปหนัก วันนี้ 20 พฤศจิกายน 2568 พลเรือเอกไพโรจน์ เฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือระบุถึงกรณีบ้าน3หลังรุกล้ำพื้นที่บริเวณฝั่งตรงข้ามบ้านหนองรีต่อชำรากอเมืองจังหวัดตราดว่าการปฏิบัติการทางทหารที่ผ่านมาต้องเข้าใจว่ารับคำสั่งเท่าใดก็จะทำเท่านั้นโดยครั้งที่แล้วรับคำสั่ง ให้ดำเนินการ3หลังก็ได้รื้อไป3หลัง ส่วนกรณีอาคารกาสิโนเดิมที่ฝ่ายกัมพูชาสร้างล้ำมาเขตแดนไทยบริเวณรอยต่อเมืองธรรมดาจังหวัดโพธิสัตว์ประเทศกัมพูชากับบ้านท่าเส้นอเมืองจังหวัดตราดตามหลักการคือใครสร้างคนนั้น ต้องรื้อและเมื่อกัมพูชาสร้างก็ต้องรื้อแต่ถ้ากัมพูชาไม่รื้อและบอกให้ฝ่ายไทย หรือตามหลักการก็คือฝ่ายไทยต้องเรียกร้องค่าใช้จ่ายจากกัมพูชาขณะนี้อยู่ระหว่างการพูดคุย ขณะที่พลเรือตรีปารัตน์ รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือกล่าวเพิ่มเติมว่ากรณีประเด็นบ้าน3หลังบริเวณบ้านหนองรีต่อชำรากอเมืองจังหวัดตราดทางกองทัพเรือยังคงห่วงใยและกังวลเพราะภายหลังรื้อบ้าน3หลังไปแล้วได้ตรวจพบการวางกำลังเพิ่มเติมในพื้นที่และมีการขุดคูเลตเพิ่มซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่สูงแต่ฝ่ายไทยอยู่ด้านล่างจึงเข้าไปลำบาก สิ่งที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดทำอยู่จากความร่วมมือประชาชนจังหวัดตราดคือทำถนนเข้าไปประชิดชายแดนเพื่อปฏิบัติการทางยุทธวิธีและจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนส่วนการผลักดันฝ่ายตรงข้ามนั้นยังคงใช้การเจรจา แต่การเจรจาไม่ได้พูดคุยเพียงอย่างเดียวจะใช้วิธีจากเบาไปหนักขึ้นโดยไทยยื่นข้อเสนอไปหลายเรื่องหากกัมพูชาสะดวกจะย้ายออกฝ่ายไทยก็ยินดีให้ความช่วยเหลือเพื่อให้ขยับออกไปเพราะไม่ต้องการสร้างแรงกระเพื่อมในพื้นที่ให้กลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวที่บานปลายไปมากกว่านั้น อ่านข่าวกองทัพเรือโต้กัมพูชาชี้เผยแพร่ข้อมูลเท็จปมเสียงประทัดชายแดน https://www.tapes.or.th/news/content/358676 นายกแถลงจับเครือข่ายส่วยสัญชาติทุจริตสวมบัตรเอื้อจีนเทาสั่งฟันนายอำเภอ https://www.tapes.or.th/news/content/358703 ผบ.ทร.ตั้งกก.คัดเลือกแบบเรือฟริเกตร่าง TOR เดินหน้าซื้อ2ลำ https://www.tapes.or.th/news/content/358704